สวัสดีครับทนายสายเกษตรนะครับ วันนี้เปิดคลิปมากับ แม่ไก่ กับลูกไก่ ไก่แม่ลูกอ่อน วันนี้ มีสาระดีๆมาบอก ครับ สังเกตดีๆนะครับวันนี้ก็คือ เกี่ยวกับการอนุบาลลูกไก่อีกแบบหนึ่งที่ผมทำนะครับ จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่เคยเลี้ยงไก่เลย ไม่เคยเลี้ยงไก่ไม่เคยอนุบาลลูกไก่มาเลย ผมเพิ่งเริ่มเลี้ยงไก่มาสักประมาณ เดือนกุมภานะครับเดือนกุมภาพันธ์ 2563 ผมเริ่มซื้อแม่ไก่มาหนึ่งแม่นะครับ หนึ่งแม่ แล้วก็ ถัดมาก็เดือนละแม่ประมาณ4แม่นะครับ ซื้อแม่ไก่แล้วก็พ่อไก่มาประมาณ พ่อไก่1ตัวแล้วก็แม่ไก่4ตัว ก็เริ่มทำยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะครับผม ก็มาเจอหน้าฝน แทบเอาไม่อยู่เพราะว่ามือใหม่นะครับ ทีนี้ผมก็ลงตัวที่2รูปแบบ สำหรับ ประสบการณ์เกือบจะ1ปีลงตัวที่2รูปแบบที่ในการอนุบาลไก่ ให้มันอยู่รอด อันนี้ จะเห็นว่าลูกไก่มันดกมากใช่ไหมครับ อันนี้18ตัว ลูกไก่18ตัว จริงๆแล้ววิธีอนุบาลลูกไก่แบบนี้ของผมก็คือ เน้นให้แม่ไก่ สามารถไปทำเนื้อทำตัวทำสาวให้มันใหม่ เพื่อให้มันไปรีบไข่เพราะว่าผมเนี่ยมีแม่พันธุ์ไม่เยอะ ครับผม ก็คือ ผมจะ คือหน้านี้หน้าฝน ผ่านไปแล้วหน้าผ่านไปแล้วนะครับ ก็จะ ให้แม่ไก่ ฟักเองแล้วก็เลี้ยงลูกเองเพราะว่าไม่มีฝนละ ไก่จะรอดแต่ว่าต้องให้วัคซีนก่อนเอาลงดินนะครับ อันนี้ลูกไก่ จะเป็นลูก2คอกแต่ว่าผมเอาใส่คอกเดียวกัน วิธีการก็คือ แม่ไก่ที่ฟัก ระยะเดียวกันนะครับ แม่ไก่ที่ฟักระยะเดียวกันผมจะเอาแม่ไก่ แม่ฟักแรก ลงมาใส่สุ่มก่อน แต่ว่ายังไม่เอาลูกลงมา ส่วนแม่ไก่ คอกที่2ที่จะเอามาลง ห้ามให้ลูกไก่กับแม่ไก่เนี่ยออกมาอยู่ในสุ่มด้วยกันเพราะว่าลูกไก่จะ จำแม่ได้ ต้องเอาลงมาจากรังไข่เลย แล้วก็ให้ วัคซีนแล้วก็ค่อยเอามาลงตอนกลางคืน ให้มัน ไม่เรียกร้องหาแม่มันจำแม่ไม่ได้ วิธีการนี้ก็ แม่ไก่จะไม่จิกลูกไก่ตายครับ อันนี้คือรอด 100% เหมือนกันครับก็คือตอน หัวค่ำ ก็จะเอาปิดมุ้ง ปิดผ้าขังสุ่ม ตอนเช้าให้อาหารเสร็จกินอาหารเสร็จน้ำเสร็จเรียบร้อยผมก็จะ เปิดให้มันไปคุ้ยเขี่ยอาหาร เปิดสุ่มให้มันไปคุ้ยเขี่ยอาหารตาม สนามหญ้านะครับผม รอด 100% นะครับวิธีนี้ ครับเดี๋ยว อันนี้ผมทำมา3คอกนะครับ3คอกพร้อมกัน รอดทุกตัวนะครับ ดู อันนี้คอกที่1ครับ อันนี้คอกที่1ทำแบบนี้ครับยุงไม่กัด ดีมาก นี่คอกที่2ครับผมคอกที่2อันนี้ก็18ตัว18ตัว ไก่ตัวเร็วโตเร็วครับเพราะว่าแม่มันหากินอาหารโตเร็วแล้วก็ไม่เหงาไม่ตัว นี้ก็ ให้อาหารเช้าเสร็จแล้วก็จะปล่อยออกไปกินข้าวอยู่ที่สนามหญ้านะครับ ส่วนตัวที่ผมแยกออกไป ที่เป็นแม่มันนะ ผมเอาไปทำสาว ตอนนี้ฟักใกล้จะ ฟักแล้ว ไข่แล้วก็ใกล้จะฟักแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้คือแม่ของมัน ตัวที่ให้เลี้ยง เพราะว่า คือผมสังเกตแล้วว่าไก่ที่เลี้ยงลูกเนี่ยจะไม่ค่อยกินอาหาร พอไม่ค่อยกินอาหารแล้วก็จะไม่สมบูรณ์ เพราะว่ามันเลี้ยงลูกมันคุ้ยเขี่ยให้ลูกกิน เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ เวลามัน เลี้ยงลูกเนี่ยมันจะไม่ค่อยกินอาหารเลยมันจะคุ้ยเขี่ยให้ลูกมันกินก่อนทุกครั้ง ผมก็เลยว่า แม่ไก่ของผมอ่ะมีน้อยแม่พันธุ์มีน้อย ผมก็เลย ลองทำแบบนี้ดู เพราะว่าจะได้ประหยัดเวลาที่ เวลาไก่ จะได้ไปฟักไข่ต่อ เป็นอีกวิธีหนึ่งนอก อีกวิธีหนึ่งที่ผมทำ นอกจากการ แยกลูกไก่ไป เข้าใน บ่อฟักที่ผมทำคลิปแรกนะครับ วิธีนั้นก็ดีครับแต่ว่า อัตราการรอดก็ จะน้อยกว่าวิธีนี้ถ้าทำในหน้าแล้งหน้าที่ไม่มีฝน ส่วนหน้านั้นถ้าเป็นหน้าฝนวิธีนั้นจะดีกว่าวิธีนี้ หน้าฝนวิธีนี้จะใช้การไม่ได้นะครับ ลูกไก่อาจจะ เป็นไข้เป็น เป็นโรคตาย เพราะว่าหน้าฝนมันเชื้อโรคเยอะ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู แม่ไก่ที่ เอาลูกที่ผมแยกลูกมา แล้วก็ไปฟักไข่ ว่ามัน กกไข่ได้นานหรือยัง น่าจะใกล้จะฟักแล้ว เพราะว่ามันไข่นานแล้ว นี่นะครับผม โอเคครับ ผมมีแม่ไก่ไม่เยอะนะครับ แม่ไก่ประมาณ8แม่ แม่ไก่ประมาณ8แม่ แต่ว่าตอนนี้ ลูกไก่ที่อยู่ในเล้าผมเนี่ย ที่เป็นทุกชุดอยู่ประมาณ 200-300 ตัวครับ เพราะว่าวิธีการทำ นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือแม่ไก่ที่ผมแยกออกมา แยกลูกออกไปให้อีก แม่หนึ่งเลี้ยงนะครับ กำลังฟักเลย อีกแม่หนึ่ง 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 นะครับ นะครับ ก็เพราะว่า มันมีเหตุผลของมันอยู่ครับ วิธีการนี้ เพราะว่า คอกอนุบาลผมเต็มนะครับ เต็มทุกคอก เนี่ยครับ เต็มทุกคอกก็เลยจำเป็นต้องทำวิธีนี้ แต่ว่าวิธีนี้ทำในหน้าแล้ง หน้าที่ไม่มีฝนอ่ะ ก็จะดีเหมือนกันนะครับ เพราะ หน้ามันรอด 100% อันนี้สองแม่ครับ แต่คอกเดียวกัน 20 กว่าตัว ครับ บล็อกอนุบาลผมจะมี3บล็อก แล้วก็มีบล็อกอนุบาลที่ใหญ่ขึ้นมาอีก เป็นโอ่ง 2นะครับ ดูกัน เนี่ยครับ อันนี้อยู่ประมาณเดือนกว่าๆก็จะขนฟูครับ ขนฟู พร้อมที่จะ โตแล้วครับ ส่วนไอ้เจ้านี้นะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปผม คลิปแรกที่ผมลงนะครับ ไอ้เจ้านี้คือรุ่นแรกที่รุ่นที่ผมลงคลิปนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ โล4ขีดนะครับ เนี่ยเจ้านี้ โล4ขีด อันนี้เป็นรุ่นต่อมา รุ่นต่อมาอันนี้ก็2แม่เหมือนกันที่ผมทำนะครับ 2แม่เหมือนกัน หลายตัวเลยครับ20กว่าตัว20ตัว ครับวันนี้คลิปจะยาวหน่อยเพราะว่าผม ไม่ถนัดวิธีการตัดต่อนะครับ แต่ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่ทำ ให้ไก่สามารถฟื้นตัวไก่แม่พันธุ์สามารถฟื้นตัวเร็วแล้วก็ ไปทำสาวก็มาไข่ได้ เร็ว นะครับวิธีการ ครับผม สำหรับวันนี้ทนายสายเกษตรนะครับก็มี วิธีการที่ ทำมาแล้วได้ผลก็มาบอกให้ เพื่อนๆทราบนะครับผม ประสบการณ์อาจจะยังน้อยครับแต่ว่า อ้างอิงวิชาการ ในหลายส่วน อันนี้เป็นไก่บ้านธรรมดานะครับผมเพราะว่าไม่ได้เล่นไก่ตีหรือว่า ไก่สวยงาม จะเป็นไก่บ้านทั้งหมดเลยครับ ตัวสวยครับอันนี้รุ่นประมาณ2 เดือนกว่าๆแทงปีก อันนี้คือถ้าเป็น2 เดือนกว่าผมจะแยกออกมาแล้วก็ ขังสุ่มนอนให้มันนอนแล้วก็เอาผ้าปิด ตอนเช้าให้อาหารเสร็จแล้วก็ผมจะปล่อย แล้วมันจะโตเร็วมากเลยครับในช่วง หน้าแล้งฤดูที่ไม่มีฝนนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ